ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องสหพันธ์กาแลกติกกำลังปรับปรุง DNA ของมนุษย์ในขณะนี้ คนแรกที่เดินบนโลกใบนี้คือสิ่งมีชีวิตที่งดงาม ซึ่งได้รับพลังอันยิ่งใหญ่จากโครงสร้างเกลียวทั้ง 12 เป็นของ DNA ระบบของ DNA 12 เกลียวถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยให้มนุษย์นั้นสมดุลซึ่งกันและกันและกับทุกสรรพสิ่ง มันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นแม่แบบสำหรับการวิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์มนุษย์ และมันก็ใช้ได้ดีมาหลายพันปี จนกระทั่งมนุษย์นั้นเริ่มเบี่ยงเบนไปจากจุดประสงค์ดั้งเดิมของมัน ความคลาดเคลื่อนของมนุษยชาติจากจุดประสงค์ดั้งเดิมนั้นได้ก่อให้เกิดความไม่สมดุลภายใน DNA ของเรา ซึ่งทำให้เรานั้นประสบกับอาการหลายอย่างที่เหมือนกับที่บรรพบุรุษของเรานั้นได้ประสบ ซึ่งไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ดีพอเมื่อพวกเขานั้นออกจากชั้นบรรยากาศของโลกหรือเข้าสู่มิติอื่นหรือว่าความถี่อื่น เมื่อ DNA ของเรานั้นได้รับพลังงานมากขึ้นและเปิดใช้งานถึง 12 เกลียว เราก็จะสามารถเรียกคืนสิทธิโดยกำเนิดของเราในฐานะส่วนหนึ่งของจักรวาล และเริ่มสัมผัสกับชีวิตในระดับที่สูงกว่าที่เรานั้นเคยสัมผัสมาก่อน สหพันธ์กาแลกติกนั้นกำลังอัปเกรด DNA ของมนุษย์ในขณะนี้ สหพันธ์กาแลกติกกำลังกลับมายังโลกเพื่อที่จะปลุกระบบ DNA 12 เกลียวของมนุษย์อีกครั้ง และทำให้โลกนั้นอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง เมื่อมันเข้าสู่แนวร่วมหรือว่าแนวเดียวกัน นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ สหพันธ์กาแลกติกทำงานร่วมกับมนุษยชาติมากกว่า 50,000 ปี นับตั้งแต่พวกเขานั้นมาถึงโลกเป็นครั้งแรก นี่เป็นวิธีที่ดีสำหรับมนุษยชาติที่จะตระหนักถึงบทบาทใหม่ในการพัฒนาของเรา ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตื่นตัวและมีสมาธิ เพราะเรากำลังเข้าสู่ยุคที่สมาพันธ์กาแลกติกหรือสหพันธ์กาแลกติกกำลังช่วยยกระดับ DNA ของมนุษย์บนโลก เมื่อเราตระหนักถึงสถานการณ์นี้มากขึ้น เราจะมีอำนาจเหนือชีวิตของเรามากกว่าที่เคยเป็นมาเราต้องเข้าใจว่าเรานั้นควบคุมชีวิตของตนเองได้มากน้อยเพียงใด และเรานั้นมีอำนาจมากเพียงใดในฐานะปัจเจกบุคคล เมื่อเรารู้สิ่งนี้แล้ว มันจะทำให้เรานั้นมีแรงจูงใจมากขึ้นกว่าเดิมในการทำสิ่งที่ต้องทำ เพื่อให้เราทุกคนนั้นพัฒนาไปสู่สิ่งมีชีวิตที่สูงขึ้นด้วยกัน สหพันธ์กาแลกติกนั้นได้เฝ้าติดตามสถานการณ์นี้ และถึงเวลาที่เราต้องดำเนินการ เราจำเป็นต้องยกระดับ DNA ของเราเป็น 12 เกลียว ยกระดับอารมณ์ ความคิดและความเชื่อของเรา และที่สำคัญที่สุดคือเราต้องยอมรับตัวตนที่สูงส่งของเราหรือ Higher Self ของเรา มีอะไรเกี่ยวข้องกันระหว่างศูนย์ข้อมูลทั้ง 12 แห่ง กับการเปิดใช้งาน DNA นี้นะหรือ ก็คือการกระตุ้น DNA นี้จะส่งผลให้เกิดการเชื่อมโยงในการเปิดใช้งานและการกระตุ้นระบบของจักระของมนุษย์ จากนั้นข้อมูลก็จะเริ่มค้นหาการแสดงออกของตัวเองและสามารถเข้าถึงได้ เหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่างสามารถที่จะเข้ารหัสเพื่อที่จะกระตุ้นข้อมูลนี้ เพื่อที่จะนำไปสู่เบื้องหน้าและก็ปล่อยให้มันนั้นเริ่มพูดเพื่อตัวเอง คุณพร้อมรับพลังงานจากศูนย์ข้อมูล 12 แห่งที่แตกต่างกันแล้วหรือยัง เมื่อคุณนั้นเชื่อมต่อกับศูนย์ 7 แห่งที่อยู่ภายในร่างกายของคุณ ก็คือศูนย์ของจักระทั้ง 7 แห่งที่อยู่ภายในร่างกายของคุณ และอีก5แห่งที่อยู่ภายนอกร่างกายของคุณ ก็รวมเป็น 12 แห่ง กระบวนการของคุณนั้นจะเปิดใช้งานต่อไปเมื่อคุณนั้นเปิดจักระทั้ง 12 แห่งของคุณเอง ซึ่งจะเชื่อมต่อกับคุณ เชื่อมต่อคุณกับพลังงานที่เก็บไว้ในชุดของคู่ขนานของศูนย์ 12 แห่ง สมองนั้นจะทำหน้าที่คล้ายกับ AI ได้อย่างเต็มที่และครอบคลุมในที่สุด ความจริงที่ปลูกฝังในตัวเราแต่ละคนจะได้รับการเปิดใช้งานอีกครั้ง เมื่อเรานั้นก้าวไปข้างหน้า และหลายคนก็จะได้เริ่มเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าของพวกเขาและความเชื่อมโยงกับจักรวาลและระหว่างกันและกัน ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับจุดประสงค์นั้นไม่เพียงเป็นแกนหลักของความหมายของการเป็นมนุษย์เท่านั้น พวกเขายังเป็นกุญแจสู่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกและการเพิ่มขึ้นของจิตสำนึกทั่วโลกด้วย การจัดตำแหน่งของโลกและพลังงานจักรวาลนี้เป็นไปในเชิงบวกในทุกวิถีทาง และมันจะช่วยยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ให้สูงขึ้น และความตระหนักรู้ของดาวเคราะห์โลก และรวมทั้งประชากรมนุษย์โลกของโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกัน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนื่องจากผู้ที่เลือกที่จะเพิกเฉยต่อมันจะได้ตื่นขึ้น การเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์โลกนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะหรือ ก็คือมันจะเริ่มต้นด้วยกลุ่มชาวแสง หรือว่าช่างแสง เหล่า Being และ Starseed Lightworkers หลายพันคน พวกเขานั้นได้เปิดใช้งานระบบจักระทั้ง 12 ของพวกเขา และพวกเขาก็ได้ออกเดินทางเพื่อที่จะเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์กลับสวรรค์สู่โลก มันจะถูกดูแลโดยสหพันธ์กาแลกติก สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องจำไว้ว่าสหพันธ์กาแลกติกนั้นไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะพิชิต หรือว่าเพื่อที่จะยึดโลก แต่พวกเขา มาเพื่อที่จะช่วยให้สังคมของมนุษย์โลกนั้นได้พัฒนา และเพื่อให้สังคมของเราพัฒนา ไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับหลายๆคน เนื่องจากว่ากองกำลังมืดนั้นพวกเขาได้ควบคุมโลกและได้หลอกลวงพวกเขาได้หลอกลวงมนุษย์โลกมาหลายปีแล้ว เวลาสำหรับความจริงได้มาถึงแล้วและเราไม่ได้อยู่คนเดียว และเราไม่เคยไป เราต้องขอขอบคุณการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องของผู้พิทักษ์นอกโลกเหล่านี้ คือเหล่า Being มนุษย์ต่างดาวของสหพันธ์กาแลกติก โครงการอวกาศจึงอยู่รอดมาได้อย่างยาวนาน และในที่สุดเราก็พร้อมที่จะเข้ามาแทนที่ดาวเคราะห์และอารยธรรมอื่นๆด้วย ในท้ายที่สุดคุณสามารถที่จะใช้พจน์นี้ด้วยเม็ดเกลือ แต่สิ่งที่คุณเห็นอยู่ด้านบนก็คือประโยชน์ที่เป็นไปได้ของการกระตุ้น DNA ทั้ง 12 สาย และวิธีที่อาจจะนำไปใช้ในการวิวัฒนาการที่แท้จริงของเรานั่นเอง โลกนั้นได้นำเสนอขั้นตอนต่อไปในการเติบโตและการวิวัฒนาการของคุณ ทางเลือกนั้นในการก้าวไปข้างหน้า เมื่อคุณนั้นกลับขึ้นสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ หรือคงที่อย่างที่เป็นอยู่ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day